นะคะค่ะสวัสดีนะคะ ขอต้อนรับอีกครั้งนะคะสำหรับ Newholland นะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ Newholland นครราชสีมานะคะ ก็ให้ชม ที ที สี่จุดหกห้า วันนี้นะคะ พี่อ้อยพาไลฟ์สดพาชมสเปครถแล้วก็จะบอกกล่าวเรื่องโปรโมชั่นค่ะ ตัวนี้เป็นรถ หกสิบห้า แรงม้าเต็ม เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สาม สูบนะคะ iVigo นะคะ iVigo ค่ะ เอ่อ อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ซีซี นะคะ ตรงนี้นะคะ แต่สำหรับแรงบิดนะคะสำหรับแรงบิดของ ที ที สี่จุดหกห้า ตัวนี้เขาอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า สองร้อยหกสิบห้า ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบนะคะ ทุกท่านจ้ะค่ะ ก็แรงบิดสูงค่ะ หลายคนจะบอกว่าเอ้ามันเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ Plus ใช่ไหม คือ สามจุดห้าศูนย์ Plus นั่นแหละเขาอัพสเปคมา <laughs> มันก็เลยเอาเครื่องยนต์ที่เป็นตัวเดียวกันกับตัวนี้ค่ะ เข้าไปใส่แต่ว่าด้วย แรงม้าและแรงบิดค่ะ เขาก็จะทำให้มาให้มันสมดุลกันเนาะสำหรับแต่ละรุ่น เพราะฉะนั้น ในรุ่น สี่จุดหกห้า นี้ในเรื่องแรงบิดต้องสูงกว่า ที ที สามจุดห้าศูนย์ แน่นอนจ้ะค่ะ หลายคนก็จะมองว่าถ้าซื้อรถ สี่จุดหกห้า ก็จะเสียเปรียบคนที่ซื้อ ที ที สามจุดห้าศูนย์ Plus ไหม เพราะว่าราคารถก็แพงกว่า แต่เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันค่ะ ไม่เสียเปรียบหรอกค่ะทุกท่านจ้ะค่ะ ได้เปรียบด้วยซ้ำ <laughs> ค่ะ อันนี้ก็บอกกล่าวกันจริงๆค่ะ อ่ะ บอกเรื่อง แรงม้าแรงบิด ซีซี ไปแล้วเนาะค่ะ ตรงนี้ค่ะ แต่สำหรับตัวนี้นะคะในเรื่องตัวรถนะคะเขาจะใหญ่แล้วก็แพลตฟอร์มเขาจะกว้างจริงๆนะคะ นั่งแบบสะดวกสบายเลยค่ะ เบาะก็เป็นเบาะแบบรับน้ำหนักค่ะ มีที่พักแขนมีเข็มขัดนิรภัยให้จ้ะค่ะ โอเคนะคะ ก็คือมันกว้างใหญ่ มันกว้างใหญ่กว่า ที ที สามจุดห้าศูนย์ Plus นะคะค่ะ สำหรับเกียร์ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ แปดคูณแปด แปดคูณแปด Synchro Shuttle นะคะ ทุกท่านจ้ะค่ะ อ่ะบอกกล่าวสเปคกันก่อนเนาะเดี๋ยวจะบอกเรื่องราคาและโปรโมชั่นที่กำลังฮอตฮิตเลย ที่จะกำลังจะจัดภายในเดือน มิถุนายน ซึ่งมันจะหมดอีกไม่กี่วันนี้แหละ ภายในเดือนมิถุนายนนี้แหละค่ะ <laughs> เพราะว่าราคาจะปรับใหม่ก็จะเป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ หน้ายางนะคะ ยางสำหรับ ที ที สี่จุดหกห้า ก็คือ สิบเอ็ดจุดสอง ยี่สิบสี่ นะคะ ยางหน้านะคะ ยางหลังก็คือ สิบหกจุดเก้า ยี่สิบแปด ค่ะ พอดีรถก็จอดติดๆกันเนาะค่ะ อาจจะดูไม่กว้างขวางสักนิดนึงนะคะค่ะ ความสูงใหญ่ใหญ่แน่นอนค่ะ ถ้าเทียบกับ ที ที สี่จุดเจ็ดห้า ค่ะ ใหญ่แน่นอนค่ะ ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ เพราะว่านู่นเลยจะเห็น ที ที สี่จุดเจ็ดห้า ที่จอดอยู่ข้างหลังนู่นเนาะค่ะ อันนี้คันนี้ก็จะเป็น ที ที สี่จุดหกห้า ค่ะค่ะ แล้วก็เรื่องการใช้งานใช้งานหนัก กลุ่มประเภทงานหนักได้สบายนะคะสำหรับกลุ่มงานไร่อ้อยงานดันดินค่ะ งานรับเหมาก่อสร้างงานไร่ทุกอย่างทุกประเภทนะคะ คานก็เป็นคานตรงนะจ๊ะคานตรงค่ะจะเห็นเนาะค่ะคานตรงตั้งแต่คานหน้าแล้วก็คานหลังก็เป็นคานตรงนะคะทุกท่านจ้ะเดี๋ยวไปดูข้างหลังก่อนก็ได้เนาะค่ะเดี๋ยวก่อนอีกสักแป๊บหนึ่งจะบอกกล่าวเรื่องโปรโมชั่นเนาะค่ะ หลายท่านที่ชมอยู่นะคะ ก็รีบตัดสินใจนะคะทุกท่านรีบตัดสินใจเลยนะคะไม่ต้องลังเลนะคะไม่ต้องลังเลค่ะเพราะว่าคุ้มแน่นอนค่ะคุ้มแน่นอนจ้ะอ่ะนี่นะคะที่บอกว่าเป็นคานตรงนะคะจะให้ดูนะคะส่งกำลังมาจากล้อเลยนะคะตรงนี้นะคะค่ะค่ะอันนี้คือคานหลังเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็เราก็จะเห็นนะคะตรงรายละเอียดของด้านท้ายนะคะก็จะมีชุดลากจูงมีให้ค่ะมีขอสไลด์ด้วยนะคะ มีจุดต่อพ่วงไฟจุดต่อรีโมทวาล์วค่ะก็เราแยก control ให้นะคะสำหรับสงวนพงษ์แทรคเตอร์เวลาดูแลลูกค้านะคะอันนี้ลูกค้าทุกท่านที่รับรถจากสงวนพงษ์แทรคเตอร์ไปก็จะทราบดีตรงนี้นะคะโครงหลังคาเป็นโครงแบบนิรภัยติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะตรงนี้โอเคนะคะ เรื่องโครงผานไถอันนี้เดี๋ยวบอกกล่าวกันสักนิดนึงค่ะเรื่องน้ำหนักนี่โอ้น้ำหนักเยอะแน่นอนค่ะน้ำหนักได้น้ำหนักดีแน่นอนค่ะ ก็น่าจะประมาณสัก เอ่อสี่ร้อยกว่าโลค่ะประมาณนั้นเลยแหละจ้ะค่ะประมาณนั้นเลยค่ะ นี่นะคะจะให้เห็นยางหลังแล้วก็ยังมีจะมีเวทให้นะคะเวทค่ะ ค่ะเวทล้อหลังนี่ สองแผ่นนะคะแผ่นละห้าสิบกิโลก็ข้างละสองแผ่นค่ะข้างหนึ่งก็ได้ขึ้นมาร้อยกิโลเลยแหละค่ะ น้ำหนักตัวรถนี่เฉพาะตัวรถของสองเอ่อสี่จุดหกห้านี่อยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ค่ะเกือบสามเกือบสามตันค่ะ อันนี้คือเฉพาะตัวรถที่ยังไม่รวมเวทยังไม่รวมอุปกรณ์อะไรเนาะค่ะ ก็ถ้ารวมแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณสามตันกว่าสี่ตันนั่นแหละค่ะประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วก็สงวนพงษ์แทรคเตอร์เวลาติดตั้งใบมีดก็จะใส่เวทหน้าให้นะคะไม่ได้ถอดออกแต่ประการใดนะโอเคค่ะ อ่ะทักทายนะคะทุกท่านค่ะใครเข้ามาชมแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาคุยเข้ามาสอบถามกับพี่อ้อยได้เนาะพี่อ้อยก็แชร์ลงกลุ่มลงหน้า เฟซหน้าเพจค่ะตรงนี้นะคะ อ่ะจะบอกถึงเวลาแล้วนะคะจะบอกกล่าวเรื่องโปรโมชั่นนะคะที่กำลังฮอตฮิตเลยตอนนี้ก็คือ เอ่อราคาจะปรับขึ้นในวันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วก็ตอนนี้พี่อ้อยไลฟ์สดอยู่ในวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะทุกท่านค่ะ เรื่องราคานับจากวันนี้นะคะถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะก็อีกไม่กี่วันเนี่ยค่ะราคาเราจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่น นะจ๊ะ เก้าแสนหนึ่งหมื่น ค่ะ เก้าแสนหนึ่งหมื่น นี่ได้อะไรบ้างค่ะได้ตามในภาพที่พี่อ้อยพาเดินดูเลยนะคะ ก็ <laughs> อย่างที่บอกทำไมพี่อ้อยพาเดินดูรอบคันก่อนเนาะหลายหลายคนจะสงสัยว่าทำไมพาเดินดูรอบคันก่อนอะไรประมาณนี้ก็จะให้ดูนะคะว่าเราให้อะไรกับลูกค้าบ้างเนาะค่ะก็คือตั้งแต่ใบมีดหน้ากระจังเวทหน้านะคะเวทล้อหลังค่ะ ผานไถหลังค่ะค่ะให้หมดเลยค่ะให้หมดเลยนะคะนี่เลยนะคะเวทล้อหลังค่ะนี่เลยค่ะผานไถหลังค่ะให้หมดเลยค่ะ control แยกนะคะก็ไม่ได้คิดอะไรเพิ่มนะคะไม่ได้คิดอะไรเพิ่มชุดลากจูงนะคะกล่องเครื่องมือนะคะ คือทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นในภาพเนี้ยค่ะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่น ค่ะ เก้าแสนหนึ่งหมื่น แต่หลายคนก็จะบอกว่าโอ้ยผานหกไม่ชอบหรอกประมาณนั้นเนาะค่ะผานหกไม่ชอบหรอกอยากได้ผานสามอยากได้ผานบุกเบิกสามจานหรือว่าอยากได้ผานพวนเจ็ดจานอย่างเงี้ย ถามว่าต้องเพิ่มเงินไหมพี่อ้อยหลายคนก็จะสงสัย อันนี้พี่อ้อยตอบเลยว่าไม่ต้องเพิ่มนะคะทุกท่านค่ะไม่ต้องเพิ่มเลยค่ะ จัดให้เลยค่ะลูกค้าเลือกได้ค่ะพี่อ้อยเป็นคนชอบตามใจลูกค้าเนาะค่ะก็จะจัดให้ลูกค้าเลยลูกค้าเลือกได้เลยว่าจะเอาเป็นผานบุกเบิกสามจานหรือว่าผานพวนเจ็ดจานค่ะแล้วก็ตรง control ใบมีดนี้ที่พิเศษเลยนะคะเราแยกให้นะคะเพราะว่าเราจะให้ลูกค้าไปใช้ประโยชน์ตรงรีโมทวาล์วที่เป็นตรง copper สีเขียวเนี่ยค่ะเอาไว้ใช้ประโยชน์กับอุปกรณ์ที่เป็นเอ่อที่เอาน้ำมันไฮดรอลิกออกมาใช้ภายนอกอะค่ะทุกท่านจ้ะค่ะอย่างเช่นพวกเครื่องลายขี้ไก่ที่เป็นระบบไฮดรอลิกค่ะเครื่องช็อปหญ้าอะไรประมาณนั้นเลยนะคะค่ะ แล้วก็ของแถมอื่นๆอีกนะคะอย่างเช่นหน้ากระจังค่ะเวทหน้าอะไรแล้วก็ยังจะมีพวกปั๊มลมมีชุดเครื่องมือประจำรถค่ะกระบอกอาจาระบี แล้วก็อย่างอื่นอีกค่ะมันจะพูดไม่หมดหรอกค่ะเพราะว่ามันเยอะ <laughs> หลายคนบอกโอ้จริงไหมนะจริงไหมนะค่ะจริงค่ะจริงๆค่ะยังไงก็ลองโทรสอบถามกันเข้ามาหาพี่อ้อยได้เลยนะคะที่ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า สาม เก้า หก สี่ หกนะคะศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า สาม เก้า หก สี่ หกนะคะรีบๆโทรมานะคะก่อนที่จะถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะเดี๋ยวราคามันจะเปลี่ยนไปนะหลายคนก็จะถามมาอีกแหละ เอ่อปรับไปปรับแพงไหมเออปรับขึ้นไปหลายบาทไหมเออหลายคนจะถามเนาะค่ะปรับขึ้นไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็คันนี้ก็น่าอยู่อยู่ปรับขึ้นประมาณสักเอ่อประมาณ ห้าหมื่น ได้นะคะตอนนี้ค่ะก็เงิน ห้าหมื่น ก็ไม่ใช่น้อยๆเนาะ <laughs> ค่ะโอเคค่ะก็นี่แหละค่ะสิ่งที่อยากจะบอกกล่าวกันนะคะสิ่งที่อยากจะบอกกล่าวกันก็คือท่านใดที่มองหารถนะคะแล้วก็ตั้งใจที่จะซื้อรถอยู่แล้วนะคะตั้งใจที่จะซื้อรถอยู่แล้ว เอ่อเป็นอะไรที่แบบว่ารีบตัดสินใจเลยค่ะมันความคุ้มทุนมันจะเยอะนะคะความคุ้มทุนค่ะหลายคนก็บอกว่าหมดหน้างานแล้วจะซื้อไปทำไมค่ะหมดหน้างานแล้วตอนนี้จะซื้อตอนหน้างานค่ะก็ตอนนี้แหละลดราคาราคารถมันมันถูกค่ะ <laughs> ราคารถมันถูกจุดคุ้มทุนมันจะคุ้มแน่นอนค่ะเนาะค่ะพอถึงเวลาหน้างานเราก็จะได้รีบทัน ใช้งานนะคะเก็บผลผลิตเก็บเงินอย่างเดียวเลยนะตอนนั้นเนาะโอเคค่ะ <laughs> ค่ะแล้วก็ บอกกล่าวกันสักนิดนึงเนาะค่ะ ว่า เอ่อราคานะคะทุกรุ่นนะคะที่ ที่ของสงวนพงษ์แทรคเตอร์นะคะของพี่อ้อยขายนี่ก็คือในราคาเดิมภายในเดือนนี้ทุกรุ่นเลยนะคะ ก็อยากได้รุ่นไหนก็สอบถามกันเข้ามานะคะ จะเป็นรถเล็กนะคะ สองจุดห้าศูนย์ สามจุดสี่ศูนย์ สามจุดห้าศูนย์ พลัสก็ยังพอได้อยู่นะ เพราะว่ารถจะเข้ามาประมาณปลายเดือนนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะไม่กี่วันเนี้ยค่ะ ก็ยังพอได้อยู่นะคะ ก็ลองสอบถามกันเข้ามานะคะ สี่จุดเจ็ดห้า นะคะ สี่จุดเจ็ดห้า ก็ยังได้อยู่นะคะ ก็รถกำลังมาแล้วนะคะสำหรับคันนี้ก็เตรียมจะขึ้นขนส่งวันนี้แหละ เตรียมส่งให้กับลูกค้า อันนี้ก็เมื่อวานนี้รีวิวไปแล้วนะคะ ก็เตรียมให้กับลูกค้าลูกค้า ท่านนี้ท่านตัดสินใจจริงๆ เพราะว่าพอรู้ว่าราคาจะขึ้นปุ๊บแกรีบมาเลย อันนี้อันนี้เรื่องจริงค่ะ พอรู้ว่าราคารถจะขึ้นเพราะแล้วรถรุ่นใหญ่นี่ขึ้นเยอะด้วยค่ะ ก็เลยรีบมาจองเลยค่ะสำหรับ ที ที สี่จุดเจ็ดห้า คันนี้นะคะ โอเคนะคะ แต่ที่เน้นๆเลยวันนี้พี่อ้อยพารีวิว ที ที สี่จุดหกห้า เพราะว่ารถก็มีพร้อมที่จะส่งลูกค้าเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่จะใช้ในงานไร่งานนาค่ะ งานนาแห้งนาดอนค่ะ ประมาณนี้งานดันดิน เพราะว่าลูกค้าพี่ ที่เพิ่งรับรถไป สี่จุดหกห้า นั้น ลูกค้าเอาไปแบบงานดันอย่างเดียวเลยแบบดันแบบโอ้สุดยอดเลยค่ะ โทรมาบอกเนี่ยถึงห้าสิบชั่วโมงแล้วรับรถไปไม่กี่วันบอกดันทุกวัน <laughs> ตอบโจทย์ตอบสนองลูกค้าดีมากค่ะ ตอบตอบเอ่อสนองการใช้งานแบบดีมากๆเลยสำหรับ ที ที สี่จุดหกห้า นะคะ ที่ว่าเอาไปใช้งานดันนะคะค่ะ ก็อยากรู้รายละเอียดอยากสอบถามอะไรกันก็ ทักเข้าหาพี่อ้อยนะคะ เบอร์พี่อ้อย add ไลน์ได้จ้ะค่ะ ศูนย์หกหนึ่งเก้าห้าสามเก้าหกสี่หก หรือว่าโทรทักเข้ามาในเพจของนิวฮอลแลนด์นครราชสีมา หรือว่าเพจสงวนพงษ์แทรคเตอร์มิตรภาพ หรือว่าหน้าเฟซพี่อ้อยนะจ๊ะค่ะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างเลย ตั้งแต่เรื่องสเปครถว่ารถตัวไหนที่ตรงกับงานของลูกค้า ในเรื่องการออกรถ ในเรื่องการผ่อนการดาวน์อ่าพี่อ้อยยังไม่ได้บอกเรื่องเงื่อนไขการซื้อการขายนะคะ ตะกี้บอกเรื่องราคาไปแล้วเนาะสำหรับ ที ที สี่จุดหกห้า นะคะ เก้าแสนหนึ่งหมื่น นะคะ ก็ได้ตามที่เห็นในภาพนะคะ ก็ได้อุปกรณ์ครบครันเลย ทั้งของแถมอะไรก็แบบจุกๆเลยนะคะ แล้วก็ราคาอยู่ที่แค่ เก้าแสนหนึ่งหมื่น ราคานี้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะ แล้วก็ถ้าซื้อเงินสด <coughs> เราจะมีส่วนลดพิเศษเพิ่มให้อีกนะคะ หรือถ้าลูกค้าต้องการซื้อแบบ เงินผ่อนอ่าอยากผ่อนแบบไหนนะคะ อยากส่งแบบรายปี ของพี่อ้อยมีเงื่อนไขแบบรายปีแบบไม่มีงวดย่อยนะ โทรเอ่อสอบถามกันเข้ามาค่ะว่าเข้าเงื่อนไขแบบไหนที่จะได้ผ่อนรายปีแบบไม่มีงวดย่อยค่ะ จริงๆค่ะ ก็จัดให้ลูกค้าแบบเยอะแยะมากมายแล้ว แล้วก็บอกต่อๆกันแบบเยอะมากค่ะ พากันมาซื้อแบบเยอะมากจริงๆค่ะ ส่งรายปีแบบไม่มีงวดย่อย แล้วก็ดอกเบี้ยของพี่อ้อยนี่ก็มีอัตราแบบพิเศษด้วยนะค่ะ ก็คือทางร้านรับจัดเองค่ะ แต่ก็ขออนุญาตว่าต้องขอเข้าเงื่อนไขนะคะ ถึงจะจัดได้นะคะ ทุกท่านจ้ะค่ะ โอเค ก็ปรึกษากันเข้ามานะคะ วันนี้นะคะพี่อ้อยก็ไม่ได้ ไลฟ์สดอะไรมากมายเนาะค่ะ เพียงแค่อยากจะบอกกล่าวค่ะ ในเรื่องสเปครถนิดหน่อย แล้วก็ในเรื่องราคาเรื่องโปรโมชั่นนะคะว่า จะถึง เวลาไหนที่ราคานี้เนาะราคาเดิมนะคะ แล้วก็ราคาจะปรับใหม่ขึ้นเมื่อไหร่นะคะ ก็บอกกล่าวกันไปแล้วเนาะค่ะ ก็หลักๆเลยราคาของ ที ที สี่จุดหกห้า นะคะ เก้าแสนหนึ่งหมื่น อ่ะให้ชมอีกรอบนึงค่ะ ให้เห็นได้เห็นตามภาพเลยนะคะค่ะ ใบมีดนะคะ หน้ากระจังให้นะคะ เวทหน้าให้นะคะ อ่าข้างหลังก็นะคะ เวทหลังให้นะคะค่ะโอเคนะคะ ผานไถหลังให้เลือกได้นะคะ ผานพวนหกจาน ผานพวนเจ็ดจาน อ่าผานบุกเบิกสามจานให้เลือกได้นะคะ ชุดลากจูงมีติดให้นะคะ ค่ะรีโมทวาล์วเก็บไว้ให้ลูกค้าใช้งานนะคะค่ะแยก control ใบมีดให้นะคะ จุดต่อพ่วงไฟนะคะ ทุกท่านจะกล่องเครื่องมือนะคะ แผ่นสามเหลี่ยมสะท้อนแสงค่ะ ที่ใส่ขวดนมขวดน้ำค่ะ โอเคนะคะ ในราคาที่บอกกล่าวแล้วก็ราคานี้พิเศษก็คือภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ แล้วก็ของแถมอย่างอื่นก็จะมีพวก ปั๊มลมชุดเครื่องมือประจำรถเสื้ออะไรมีให้หมดเลยนะคะ ก็จะพูดไม่หมดค่ะบางที <laughs> ของแถมแบบเล็กๆน้อยๆนะคะมันเยอะค่ะ เยอะค่ะ ก็จัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ ทุกท่านจะจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อเงื่อนไขเงินผ่อนก็โทรสอบถามกันมาก่อนนะคะ ถ้าเข้าเงื่อนไขพี่อ้อยจัดให้ได้ง่าย ๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าห้าสาม เก้าหกสี่หก นะคะ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าห้าสาม เก้าหกสี่หก นะคะ ทุกท่านจ้ะค่ะ โอเคนะคะ